สวัสดีครับพบกับผมไบร์ทนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Home Sweet Home กันนะครับ บอกเลยว่ากลัวมากครับกลัวผี โอเคงั้นเรามาเริ่มเลยนะครับ
ที่รัก ตื่นได้แล้วค่ะ
อืม
สายแล้วนะคะที่รัก ต้องตื่นได้แล้วนะ
โอเค โอเค เดี๋ยวลุกแล้ว เจน สงสัยเมื่อคืนจะหนักไปหน่อย อ๋อ ที่นี่มันที่ไหนวะ
ตอนนี้ครับ เราก็อยู่ในห้องนะครับ ห้องแห่งหนึ่ง ซึ่งเราไม่มีอะไรเลย <laughs> เป้าหมายคือต้องหาทางกลับบ้าน คือในจากเราก็รู้แล้วนะก็มาเป็นยังไง แต่ มันอยู่กัน กด F เพื่อเปิดปิดไฟ เอาไปทีเดียวจบเลยมั้งมา อ่าเกิดก็เกิดอะมาอยู่ไหน เปิดไม่ได้ด้วย เปิดไม่ได้นะก่อนนี้ มา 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 อยู่ไหนกด Q ออก ยังไง นี่อะไร นักศึกษาสาวมหาลัยวิทยาลัยชื่อดังกลางกรุงเทพหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของสองวันพอการเข้าสู่ห้างปวดของหาทางกลับบ้านกำลังหามีต่อน้ำที่สิบห้า อืม โอ้
คุณ
ไม่สงอ่ะไปต่อ ปกคลิปด้วยคง ก็ไม่มองนะเมื่อกี้ กลัว ประตูปิด แล้วก็เปิด
ไปไหนแล้ววะ
คือผมเกี่ยวกับวิ่งหนีอย่างเดียวอะ โอ้ วิ่งกลับ โอ้เจมก็วิ่ง
เจอตัวสักที เฮ้ยที่มันบ้าอะไรวะ
ไปทีไปทีอะไรแล้วไป เออไป เอา เดี๋ยวแล้วก็ปุ๊บแอบ อยู่ไหน ไปที ไปเลย ไปไกลๆเลย
กูรีบออกไปจากที่นี่แล้ววะ
ดูแล้ว ก็วิ่งอยู่นี่ไง แต่เรารู้ว่าแบบนี้ เอาการนี้ทางตันเหรอ ไม่ใช่อีก ลุงแกอยู่ไหน เข้ามากับทางนี้เนาะ อืมอยู่ไหน ไอ้ไก่เนอะ มา เสียงกุญแจโอ้โอไปแล้ว ยิบเลยอย่างงี้ โอ้โอ้ ไม่มีไหม เฮ้ย ขอหายใจครับ ยี่สิบนาทีก็เรานาที มีรูปนะครับตอนนี้ ขอแอบก่อนเลย โอ้โอ้ เมื่อกี้เขาไปห้องนี้เนาะ งั้นเขา ไปห้องนี้ดีกว่า ตรงนี้ไม่มีไม่มีของเนาะโอ้อื้อหือ จบ มือมือ มือไป อย่างนี้ปิด โอ่งนี้แอบได้โอเค ไม่ไหว มาต่อ เสียงอะไรอะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มีไหมของที่ต้องการไม่เจอ เราก็หาอุ๊บ อื้อหือ ผมบอกคำเดียวผมจะไม่เข้าไป ห้องนั้นน่ะ แต่ห้องนี้แพง <laughs> อยู่ไหนของที่เขาต้องการอยู่นี่เอง โอ้โอ้ บอกแค่อย่างเดียว อย่าเห็นเงาก็พอ คุณกะทำไมต้องทำ รอก่อน ผมฟังอยู่ เราไม่ต้องไปสนใจนะ บอกย้ำ เราไม่ต้องไปสนใจเราหนี ดูแล้วว่าที่ต้องรีบหาทางออก แต่เราไม่รู้ว่าตรงเคสเป็น โอ้โอ้ อาหารจุกปิดนะครับ โอ้โอ้ อย่าลงให้พ่อเพื่อนผม <laughs> ไม่เกี่ยว ยังไง อันนี้คืออะไร อันนี้คือวิธีทำนะ อันนี้ก็เป็นการที่เราเอามาทำพิธีกรรม สักอย่างหนึ่ง แอบก่อน <laughs> มีตู้ให้แอบก็ต้องแอบ เอ้ย แอบเลย แอบ มือสั่นเลย ไปยังหรือว่าไง ไปยังวะ แล้วไง มีตรงนี้ให้แอบ จำไปไม่ได้ โอ้โหใหญ่ขนาดนี้โอ้แอบก่อน ไม่ใช่แล้วเนาะ อันนี้ค่ะคือ โอ้ย
แอบก่อนเร็ว
แอบก่อนเหรอ อะไรหาเนี่ย เอาไง กูไม่อยากผ่าน กูไม่อยากเห็น จะไปต่อไหม โอ้ย วิ่งจริงอะไรแล้ว วิ่งไม่ออกด้วย อ่า ไป อ่ะ ไป ก็ค่อยไป เป้าหมายของเขาคือกล้องไฟตรงนู้นเนาะ ผมพยายามผ่านนะ เพราะคนนี้เขาไปอยู่ไหน โอเค เนี่ยต่อไปตรงนี้ก็ ไปเลย ไม่ต้องหันกลับมานะขอร้อง ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอกโอเค มาปิดไฟก่อน เป็นกลางวันที่ถึง ผมไม่คิดถึง ใจเย็นๆขาครับ ปิดปืน ไม่มีครับ อันนี้มีหนังสือพิมพ์ อ่ะ อ่านหน่อย อ่า อันนี้คืออะไร ทีมสืบสวนก็จึงหลักฐานจาก ออกพื้นที่เก็บหลักฐานที่ห้องนักศึกษาสาวซึ่งหายตัวไป เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พบวัตถุ ตรงนี้เปิดไม่ได้ครับ ถ้างั้นก็ไปต่อ อยู่ไง ก็แหวกแล้วเนี่ยคราวนี้ เอาไปก่อน วิ่งทีก่อนแล้ว แอบ โอ้ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เขาอยู่ไหน ห้องฟังกับเชียงเอาอะ อยู่ไหน คงเขียนมาอยู่ข้างๆเขา ไปยังนะไปยัง ไอ้ เหี้ยกู กบเอกอะ ให้แบบกบเรียบมันเลย โอเค อ่ะอีก เอ้ย เออดี ขอบคุณ ปิดก่อน เสียงมันอยู่ใกล้ๆนะคนนี้ ใจดีสู้เสือ ใจใครสู้หมี ไม่ต้องมึงหักมาค้าของร้องอ่ะ มึงอยู่ตรงนั้นไปอะดีแล้ว ไม่ต้องมาหาเรา เราไม่ชอบ โอ้ย วิ่งแล้วนะ อ่ะก็วิ่ง ปิดประตูด้วย อ่า ได้พีมาสักที จากนั้น เสียงก็ดังอีก อ่ะ แอบก่อน จากนี้เขากันไม่เอาว่าต้องไปไหนต่อ โอ้ ประตูปิดอีกขอบคุณนะ นี่คือกระสุน เพื่อ เอ้ย อะไรอ่ะ แล้วกลับไปยังไงอ่ะ เดี๋ยว เปิดที่ เร็ว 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 วิ่งอีกอะไรอ่ะ โอ้ยวิ่งไม่ออก เอ้ย อี วิ่ง วิ่งจริง วิ่ง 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 วิ่งไม่ออกอีก โอ้ย คือตอนนี้เราวิ่งวิ่งออกครับ อ่า โอเค โอ้
อืม
เฮ้ยติมนี่ดิวนะ มึงเป็นไงบ้างวะ เห็นหายหัวไปเลยอะ มึงยังอยู่ดีใช่ไหม ถ้ามึงยังมีชีวิตอยู่อะอย่าลืมโทรกลับหากูด้วยนะเว้ย
เอา ที อืม แล้วเราก็จบลงไปแล้วครับเพราะผมก็ไม่ไหวแล้วจริงๆใครครับกดไลค์ใคร รักกดไลค์ครับ พวกนั้นมาเจอกันนะครับบ๊ายบาย